ขอโทษเลยแต่มัน
ครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ท่านท่านผู้ว่าครับรบกวนหันหน้าทำแชร์ไว้นิดนึงครับขอขอบคุณนิดนึงครับ หันหน้าทางนี้หนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหกำแพงนี้ลื่นนี่ดังเลย
เห็นน้ำ
ครับ เดี๋ยวพอรื้อนี่หมดไปเท่าไหร่เป็นล้าน แต่เดี๋ยวได้คืนมาสิบล้านพอขยับแล้ว ครับ ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับที่ แพหน้าเมืองนะครับโดยโดยพี่เสจ้านะฮะแล้วก็ ทางภรรยานะครับได้ แสดงถึงสปิริตอันสูงส่งนะครับผมเรียนว่า ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะเป็นจุดที่เป็นชมจุดชมวิวที่สำคัญของ ในบริเวณหน้าเมืองนะครับตอนนี้เรามีการพัฒนาพื้นที่มีการ การจอดระเบียบแพนะครับรวมทั้ง การทำทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ ทีนี้ ในส่วนของ แพ อาหารหรือโรงแรมนะครับที่ ได้ประกอบการอยู่ยังยังไม่เข้าที่นักนะครับก็เราก็ขอความร่วมมือนะครับก็โดยแพหน้าเมืองเนี่ยนะฮะเป็นเจ้าแรกที่ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้กับ ในอีกหลายๆเจ้านะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับเมื่อวานนี้ผมได้รับการติดต่อจาก หลายๆหลายๆแพนะครับเพื่อที่จะ อยากจะขอ ในการขยับนะครับขอคำแนะนำว่าจะให้ไปอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับผมก็เรียนว่าได้คุยกับทางท่านธนารักษ์ธนารักษ์จังหวัดนะครับเพื่อที่จะพิจารณานะครับ เพื่อที่จะให้ ผู้ประกอบการนั้นไม่ ไม่เรียกว่าสูญเสียนะครับแล้วก็ หาจุดใหม่นะครับแล้วก็ที่ที่ไม่ไม่ด้อยไปกว่าเดิมนะครับผมเรียนว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ วันนี้เราก็เลยมีการทำพิธี ที่จะเปิด กำแพงนะครับที่ อะไรทำให้ ภูมิทัศน์ภูมิทัศน์ในในบริเวณพื้นที่นั้นดีขึ้นนะครับต้องขอกราบขอบคุณนะพี่จ้าก็ ที่ผู้หญิงเนี่ยนะฮะที่ทำให้การ พัฒนาเมืองในครั้งนี้นะครับเป็นไปอย่าง มีทิศทางนะฮะแล้วก็ เป็นความหวังของ เมืองกาญจน์ว่าจะ เป็นจุดที่ทำให้เศรษฐกิจของภายในเมืองกาญจน์นั้นมีการพัฒนานะครับมีการชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย ก็มีอาชีพมีอะไรเพิ่มมากขึ้นด้วยจากพื้นที่ที่สวยงามบริเวณลำบริเวณพื้นที่นี้นะครับ หาเนี่ยเราก็คุยอยู่นะครับเราจริงๆแล้วเราไม่อยากให้มีการกระทบกับ แต่ทุกๆคนนั่นแหละครับหรือว่าอย่างอย่าง แพหน้าเมืองเนี่ยนะครับก็อีกนิดเดียวนะครับก็ก็ไปคุยกับทางเทศบาลคุยกับทางแพสระบุรีขอขยับ ขยับไป เคลื่อนเข้าไปในพื้นที่ของธนารักษ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็เป็นการขอเช่ากับธนารักษ์ซึ่งวันนั้นเราก็ประชุมกันธนารักษ์ก็รับลูกเอาไว้แล้วนะครับว่า ตรงไหนเป็นที่ของธนารักษ์เรายินดีให้ให้ผู้ประกอบการนั้นขยับไปนะครับ ในในบริเวณด้านล่างลงไปก็เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นี้ตั้งแต่แพแม่น้ำแพอะไรนะก็เดี๋ยวก็มีการพูดคุยกันว่าจะไปอยู่จุดไหนอย่างไรกันนะครับ
เมื่อปรับภูมิทัศน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะส่งผลเกี่ยวกับสกายวอล์กไหมครับ
ตรงสกายวอล์กนี้จะเห็นว่าตอนนี้คือเฟสแรกนะฮะเฟสสองลงเซ็นสัญญาไปแล้วนะครับโดยท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด เฟสสองก็จะเป็นส่วนหัวที่ที่ประกอบเป็นถ้าใครเห็นในโมเดลที่ที่ทำแอนิเมชันที่ให้ให้ สื่อให้ดูเนี่ยนะครับที่ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดจัดทำให้ดูเนี่ยก็จะเห็นว่ามันยังขาดตรงตรงส่วนหัวที่จะประกบปิดงานนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ด้านล่างสวนด้านล่างนะครับอันนี้คือในเฟสสอง แล้วก็ ต่อไปเนี่ยพื้นที่ไปจนถึงใต้สะพานสมเด็จพระสังฆราชนั้นก็จะต้องมีการทำอยู่ในเฟสสองนี้นะครับนั้นพื้นที่ตรงบริเวณนี้มันก็จะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ตรงจุดนี้นะฮะโครงการที่ทาง ทางการท่องเที่ยวก็ขอไปกับ ทางภาคภาคประชาชนด้านท่องเที่ยวนะสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ขอไปกับรัฐบาลเนี่ยมันมีหลายอย่างนะการพัฒนา ท่าเรือลิ้นช้างตรงนั้นก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้ประกอบการนั้นสามารถขยับไปตรงนั้นได้แล้วต่อไปเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่คน เยอะไม่ไม่ไม่แพ้ตรงบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายจุดที่เราสามารถจะ พูดจากันได้นะครับว่า ใคร จะ ตรงไหนยังไงนะครับแต่เพียงแต่ว่า ขอให้อยู่ใน
เรื่องดราม่าเรื่องสกายวอล์กให้ให้สังคมเมืองกาญจน์หรือว่านักท่องเที่ยว เข้าใจยังไงบ้างครับตรงนี้
ตรงนี้จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะฮะผมผมก็ ค่อนข้างกังวลนิดนึงนะครับคือการ ขอทุกอย่างเนี่ยมันถูกต้องหมดนะครับปกตินะครับเช่นงบยุทธศาสตร์จังหวัดยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดหรือมีเงินลักษณะพิเศษมาเช่นเงิน กระตุ้นเศรษฐกิจอย่างอย่างเนี้ยนะครับมาเนี่ยเราก็ใช้ตั๋วที่รัฐบาลเห็นชอบเนี่ยนะครับค่อยๆขอไปนะฮะเราไม่ได้ขอมาโอ้ยได้ได้มาสองร้อยล้านแล้วก็ทำทีเดียวเลยนะฮะเรา เหมือนกับว่าเราหยอดกระปุกไปเรื่อยนะฮะอย่างอย่างอันนี้ก็มี งบยุทธศาสตร์ของกลุ่มจังหวัดก็มียุทธศาสตร์จังหวัดก็มีแล้วก็เงินกู้กระตุ้นเศรษฐกิจก็มีนะครับงั้น ตรงนี้เราก็ค่อยๆทำไปอย่างถูกต้องนะไปดูนะก็วิวตรงนี้เป็นวิวจุดที่สวยที่สุดด้วยซ้ำนะครับตรงนี้บริเวณนี้ทั้งหมด
สีใสสีดำ ตรงนี้สีสีคล้ำ แควน้อยแควใหญ่
จบแล้วแล้วก็มีของเทศบาล
นายนายมาเมื่อไหร่
คณะรัฐมนตรีว่าให้จัดระเบียบเรือแพแล้วก็มีการก่อสร้างสกายวอล์กสถานที่ท่องเที่ยวใหม่มาก็เลย ดำเนินการแจ้งให้เจ้าของใหม่นะครับที่ ครอบครองอยู่ก็คือ ท่านพี่จ๊ะกับพี่อ้อมา แจ้งข้อมูลให้ทราบ
ของร้านอาหารแพในเมืองสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ พื้นที่ร้านอาหารที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะแพหน้าเมืองร้านเดียวมีผู้ประกอบการร้านอาหารก็อยู่ด้วยกันหลายๆรายนะครับ สถานที่ตรงนี้มันอยู่ตรงบริเวณถนนสองแควในเขตอำเภอเมืองแล้วก็อยู่ถนนเลียบริมน้ำของแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่ด้วย การประกอบกิจการร้านอาหารลักษณะของแพเนี่ยมีมานานแล้วถือว่าเป็นวิถีชุมชนของชาวเมืองกาญจน์ก็ว่าได้นะครับของชาวเรือชาวแพแล้วก็สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับทั้งภาครัฐทั้งผู้ประกอบการทั้ง คนที่ ไม่มีงานทำได้มีงานทำได้มีเงินแต่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจส่วนหนึ่งของเมืองกาญจน์ ในส่วนของร้านอาหารนะครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึง หกสิบห้า ก่อนที่ผมมาทำเนี่ยก็มีร้านอาหารที่ทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยเกือบสี่เกือบสี่สิบปีนะ ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่สมัยแพเรือนพลอย บัวริมแควแล้วก็แพลุงแมะนะครับผมก็มาต่อจากที่แพลุงแมะ ในช่วงห้าปีก็ได้พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับในห้าปีแล้วก็มาเจอสถานการณ์โควิดด้วยนะสองปีที่ผ่านมาก็ถือว่าหนักนะครับ อ่าก็เริ่มดีขึ้นนะครับจากที่โควิดเริ่มคลี่คลายแต่ก็ มาเจอสถานการณ์ที่หนักขึ้นอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง นะครับที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี้ย แต่ก็ด้วยความยินดีนะ สำหรับเรื่องของการรื้อถอนเนี่ยอยากจะแยกเป็นสองประเด็นในการดำเนินการนะ ประเด็นแรกเนี่ย เรื่องของการทำสิ่งที่ผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมาย มีคดีความที่ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นพรบของกรมเจ้าท่าในการมีสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำลำน้ำซึ่งอยู่ทางด้านด้านหลังเนี่ยนะครับ เป็นคดีความที่มีการตัดสินคดีความโดยศาลฎีกามาเกือบยี่สิบกว่าปีแล้ว นะครับให้มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างซึ่งมีอยู่หลายๆร้านด้วยกันนะครับที่ ทำผิดกฎหมายปลูกมีสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำลำน้ำ ผมก็มารับทราบ ว่ามี คดีความคดีจนถึงที่สุดแล้วเมื่อมีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่งก็ได้รับหนังสือเนื่องจากจะต้องมีการขยับขยาย <coughs> รื้อถอนของหลายหลายรายนะครับก็ได้รับแล้วก็ก็อึ้งอะนะแต่พูดตามตรงอะนะก็แต่เมื่อมันเป็นสิ่งที่ผิดเราก็ตัดสินใจว่าทำให้มันถูกซะ นะก็เลยตัดสินใจที่จะรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนะไม่เกี่ยวกับแพนะแยกคนละส่วน ก็ ถอนสิ่งที่ผิดกฎหมายของพรบเจ้าท่า ก็ทำ ขณะเดียวกันก็ถือโอกาสที่จะเปิด ปรับทัศนียภาพตรงนี้ นะแยกกับการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง ตรงนี้เป็นความ ประสงค์ของหลายๆส่วนนะไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวหรอก ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็เคยโทรมาคุยกับผมว่าเอออยากจะให้เปิดตรงนี้ความเป็นไปได้ไหมผมก็ จริงแล้วผมก็มีแนวคิดอยู่ในใจของผมอยู่แล้วนานแล้วตั้งแต่เข้ามาทำแล้วนะมันก็ ผ่านไปผ่านมามันก็ขัดขัดตามมาตลอดอะแต่ยังไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสที่จะ เปิด ตรงนี้เพื่อให้เห็นแม่น้ำสองแควแควน้อยแควใหญ่มาบรรจบแล้วเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำแม่กลองอ่ะนะก็คิดอยู่ในใจก็ ประกอบกับสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการให้มันถูกต้องตามกฎหมายเปิดทัศนียภาพนะ ท่านผู้ว่าคุยกับผมในความคิดผมและโดยเฉพาะที่ ที่สำคัญประชาชนหลายส่วนนะผมคิดว่า อยากเห็นในตรงนี้ด้วย นะครับแล้วก็มี หลายๆภาคส่วนที่คุยเออถ้าเปิดได้มันดีนะ ก็เลยตัดสินใจที่จะเปิด นะครับ อาคารโครงหลังคาแนวกำแพงออกซะ นะครับแล้วก็เปิดโล่ง ให้เห็นทัศนียภาพของจุดบรรจบของแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่ นะไหลมาบรรจบกันแล้วเป็นช่องกำเนิดแม่น้ำแม่กลอง นะครับก็ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราเองทั้ง ส่วนราชการทั้งประชาชนบาง หลายๆส่วนดีกว่านะผมคิดว่าน่าจะ พึงพอใจกับสิ่งที่เราเราทำนะครับก็ทำให้เป็นคนเมืองกาญจน์ ต้องยอมนะ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะนะสำหรับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะทั้งหัวหน้าส่วนทั้งโยธาทั้งเจ้าท่าที่ เข้ามาให้การช่วยเหลือในในงานบางเรื่องบางอย่างนะมีกำลังพลมาช่วยในการขนย้าย สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ ขอบคุณทั้งทั้งในส่วนของทั้งเทศบาลเมืองกาญจนบุรี นะครับที่ให้คำแนะนำศึกษาอะไรต่างๆขอบคุณสื่อมวลชนนะที่ผ่านๆมาไม่ได้โจมตีอะไรผมหรอก นะก็มีทั้งให้กำลังใจแล้วก็ เห็นใจผมนะก็ ไม่ได้ทำให้ผมเสียชื่อในในเรื่องของการทำเรื่องต่างๆที่ผ่านมาขอบคุณสื่อมวลชน ขอบคุณถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่ ได้รับฟังมีโอกาสได้รับฟังในส่วนที่ผมได้ได้พูดนะตรงเนี้ย ทั้งที่ ประชาชนที่ใช้บริการแล้วก็ไม่ใช้บริการไม่เป็นไรนะครับขอบคุณแล้วก็ทำขอให้เข้าใจในในในของผู้ประกอบการด้วยเราก็อยู่มานาน นะครับที่ชุมชนแต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ คนจังหวัดกาญนะครับได้เห็นในสิ่งที่ดีเราก็ยินดีที่ทำนะขอบคุณนะ
ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในก็ดำเนินการรื้อถอนเรื่อยมาจนถึงวันนี้ที่ เราจะ มาทำการ ออกข่าวแล้วก็แจ้งให้ถึงทางชาวจังหวัดกาญจนบุรีทราบว่าตอนนี้เราได้เห็นแม่น้ำสองสีแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางเจ้าของด้วยนะครับ
ครับกรณีนี้อ่าอ่าการที่ศาลศาลศาลนี้ถึงชั้นฎีกาหรือยังครับแล้วมีกี่เจ้าครับที่โดน
ฎีกาแล้วครับฎีกา
มีมีกี่เจ้าครับ
มีอยู่ ตอนนี้ในข้อมูลมีอยู่สี่เจ้าครับผมจะมีแพแม่น้ำระเบียงฟ้า เดอะเบสและก็ไทยเสรีครับผม